Your eyes on me อยากให้เรารักกันทุกวันแบบนี้ อยากให้เธอกับฉันอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปทั้งวันที่ Summer City Your eyes on me แค่เธอกับฉันอยู่ด้วยกันตอนนี้ อยากให้เธอกับฉันอยู่ด้วยกันในโลกแห่งความฝันมีแค่เธอและก็ฉันที่
ตอนนี้เหมืองคูณสี่เวอร์ไป ฮะ ก็คือตอนนี้ทำเหมืองคูณสี่เลยเหรอ อุ้ย อันนี้น่าสนใจนะ อุ้ย น่าไปทำนะนี่เหมืองนี่คูณสี่นี่ เอ๊ะอะไรวะนะใครยืนกับ ต้นแตงโมอยู่วะ อันนี้อัน โอ้ช่างช่างเขาแล้วกัน เราทำความเคารพต้นแตงโมให้โตไวๆนะครับ แต่เหมืองคูณสี่หรอ อันนี้น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองไปดูว่าคูณสี่จริงหรือเปล่า แอดมินโกหกผมมะเนี่ย ไหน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 คูณสี่จริงหรือเปล่า คูณสี่จริงหรือเปล่าเนี่ยดูซิไหนดูซิโกหกกันหรือเปล่า มีแปดอันนะ คูณหนึ่งอันได้มาเท่าไหร่ดูซิ เก้าสิบสิบเอ็ดอุ้ยคูณสี่จริง เอาดี อุ้ย คูณสี่เลยเหรอ เขาไม่ได้เปิดบ่อยอะดิ เพราะเมื่อเช้าผมเพิ่งทำไปนะครับ เหมืองเนี่ย มันยังสองอยู่เลยนะครับ อันนี้คูณสี่แล้วอ่ะอุ้ยเวอร์เวอร์ไปเวอร์ไปเวอร์จัดเวอร์จัด อันนี้เวอร์จริง อันนี้เวอร์จริง เอาไงดีแชทกอบโกยเหมืองกันไหม แต่ผมก็ แต่ผมต้องการเงินก่อนนะเดี๋ยวเนาะใช่ปะ เราต้องการเงินนะเดี๋ยวเพื่อจะซื้อรถอ่ะ อืม แต่ก็กลัวจะพลาดโอกาสนี้ว่ะ นี่ก็เป็นโอกาสดีเหมือนกันนะ โอ้ย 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 รถก็พังน้ำมันก็หมด อุ้ย สุดยอดว่ะ เฮ้ย นี่มัน นี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะ รถก็พังน้ำมันก็หมด เออ เอาครบเลยดิ อาการมา อาการมา โอเค น้ำมันหมดอีก โอเค ยังพอขับได้ ผมตัดสินใจแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ รอบเมืองสักรอบ เพราะมันมีแตงโมอยู่หลังรถแล้ว สองร้อยอันนะครับ มันน่าจะ เก็บ เอ่อ เหมืองแล้วก็ไม่คุ้มแล้วกันนะครับ ก็ถ้าอยากจะทำคูณสี่เดี๋ยว เราฟาร์มสักรอบหนึ่งแล้วเราค่อยกลับไปทำคูณสี่ก็ยังไม่สายนะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราถึงค่อยมาทำรอบเมืองก็ได้ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่แบบน่ากอบโกยมากเลยนะครับ คูณสี่เนี่ย ผมว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับ แต่ผมขอทำรอบเมืองก่อน ผมขี้เกียจไปลากแตงโมใส่ตู้อ่ะ เพราะว่ามันเสียเวลาตอนจะไปดึงเอาออกมานี่แหละ โอเคครับไป ฟาร์มกันต่อ โอ้โห
โทษพี่โทษพี่โทษพี่ขอโทษพี่
เก็บอาวุธให้หมอด้วยครับ
ไอ้เหี้ย ชนกูซะ
ไม่เห็นอ่ะ สุดสายตา
พี่ร้องไห้อะ
ฉีดยาไหมคะ
ฉีดครับ
พี่แฟร์ร้องไห้พี่แฟร์
เอาจริงมันน่าจะเป็นผมมากกว่านะครับที่ควรร้องไห้เนี่ย ชนไม่เอาทรงกันเลย โอ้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  ผมรู้สึกเหมือนผมกำลังจะดำดินตลอดเวลาเลยว่ะ ทุกคนสังเกตแบบไม่โหลดนี้ ผมสัมผัสได้ว่าผมกำลังจะแบบ ใช้ ยาของโดเรมอนอะที่แบบพอกแล้วจะสามารถดำดินได้อะ ผมได้กินแบบนั้นเลย โหหายากมากที่ผมจะแบบไม่โหลดอะ คือมันผมแทบไม่เป็นมานานมากๆแล้วนะ มันน้อยมากๆอะ ประเทศที่ผมไปแล้วจะแบบแบบไม่โหลดอะ โอเค ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ โคตรเหนื่อย โอ้ยตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่งห้าสิบนะครับ ผมเพิ่งฟาร์มเสร็จ มา อันนี้คือแตงโมมันเหลือยี่สิบหกอันไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่าผมตอนนี้จะมีเงินเท่าไหร่บ้าง เออช่างมันเถอะ ไม่ต้องสงสัยนะครับ พอดีผม เปิดแพ็คไอ ไอติมกับน้ำส้มนะครับ ก็เลยมันเกินอะแล้วมันต้องกินตอนนั้นอะก็เลยแบบเนี่ยต้องเอามาใส่รถนะครับ ก็เลยทำให้ต้องทิ้งแตงโมไปส่วนหนึ่ง ถ้าจะทิ้งชิ้นอื่นมันก็ไม่ได้ครับ ชิ้นอื่นมันต้องใช้โพเนาะ ก็เลยต้องเสียสละแตงโมนะครับ ลากเลือดอยู่เหมือนกันนะ กว่าจะฟาร์มเสร็จเนี่ย ไม่ต้องสนไม่ต้องสงสัยนะครับ คือตอนแรกอะผมเข้ามาฟาร์มช่วง peak time นั่นแหละ แล้วก็แบบ ผมมีธุระนะครับ ก็คือ ต้องไปเล่น พับ จี นั่นแหละธุระผม ก็เลย ต้องกลับมาอีกทีตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับ เพื่อมาเล่นเพื่อมาฟาร์มให้ครบรอบ แล้วเดี๋ยวผมจะไปพักแหละ โอเค ขายหมด เราไปกันเถอะ เดี๋ยวจะไปคาสิโนนะครับ ได้มาละสองแสนห้า อิ่มอิ่ม ตึ๊ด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  ไป เอฟ เค กันดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวผม เอ เอฟ เค ละ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาลุยกันต่อ ตอนนี้ถึงว่าเราต้อง เขายืนคุยกันปะ อ๋อใช่ โอเค มุมนี้แล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้า อ้าย ผมขอไปนอนกันละกัน ตีสองแล้ว ฟีปั๊บโอ้ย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  ดีนะรถคันนี้มันพลิกง่าย ชึบ แต่มันค่อนข้างใหญ่เทอะทะเลยอ่ะ อุ้ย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  โหจะลงไปหาปลาให้ได้เลยดิ โอเค ผมกำลัง กำลังแบบนั่งฟาร์มฟาร์มอยู่ผมก็มีความคิดนะครับว่าถ้าสมมติผมไม่ทำแตงโมผมจะใช้เวลาลดลงไหม สรุปแล้วนะครับ ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะครับ ผมฟาร์มตอนประมาณ บ่ายสองครึ่งผมลงไปกินข้าวด้วยประมาณยี่สิบนาทีก็ ก็ตีกลมๆว่ารอบนี้ฟาร์มโดยไม่มีแตงโมนะครับก็ลดเวลาไปถึงประมาณ อาตีกลมๆนะครับเราไม่ต้องแบบเป๊ะมากก็ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็เท่ากับว่า จะฟาร์มไวกว่าการที่มีแตงโมด้วยสามสิบนาทีนะครับ ก็คือฟาร์มไวกว่านั่นแหละจากสองชั่วโมงครึ่งเหลือสองชั่วโมงนะครับ ก็มาดูกันครับว่าเม็ดเงินจะประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าฟาร์มสองชั่วโมงครึ่งมันจะสองแสนห้าเรามาดูกันว่าอันนี้มันจะต่างกันแค่ไหนอะไรเงี้ย ผมอยากลองพิสูจน์ดูนะครับแชทผมอยากลองเล่นอันนี้ว่ะ เราไปเล่นอันนี้กันดีกว่าผมอยากลองอ่ะ หาอะไรเล่นกันดีกว่า ผมว่าทุกคนน่าจะเบื่อ ไป let's go ไป โอเคมาแล้ว วิคนคนเยอะเหมือนกันนะ ไหนดูซิ มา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 แข่งรถกันดีกว่า ระดับตัวจริงเลสซิ่งอ่ะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรเขาติดคุกอยู่แล้วเขามาหรอหรือว่าอะไรเนี่ยอันนี้ อุ้ยมันโอ้อย่างนี้มันเดินเดินออกไปด้านหน้าก็ได้เปรียบกว่าดิ เรียบร้อยแรก ชึบ ไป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 คันหลังอย่ายุ่งคันหลังอย่า อย่าจี้อย่าจี้อย่าจี้หุ้ย หุ้ย หุ้ย มันชนกันยับเลย หุ้ยเลี้ยวขวาฟึบ หุ้ย โดนชน แย่แล้ว แบบนี้ไม่ดี โหเราอยู่ที่สิบกว่าเลยนะครับวิ่งชนอีกโอ้แย่จัดแย่จัดแบบนี้ เฮ้ย คันหน้าครับเออชนกันเอง เลยสวย จบเฮ้ย โอ้แล้วทางขึ้นอยู่ตรงไหนเนี่ย แย่แล้ว ผมมันต้อง ขับไวมันก็เป็นอย่างนี้แหละเราไม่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 รู้สถาไอเขาเรียกว่าอะไรรู้แหล่งอะเฮ้ยยังยังเห็นคันยังเห็นคันหน้ายังเห็นคันหน้า แต่ว่ามีคนพลาดเยอะเหมือนกัน ชึบ กด G เพื่อกลับ checkpoint อ๋อมันไม่ต้องขี่กลับก็ได้โอ้โหใช่ไหมโง่จัดเลยผมเนี่ย ไปครับ ฟืบเอาเราจะอ้อมทำไมวะไปนู่นเลยไม่ได้หรอ ชึบ checkpoint ของเราอยู่ไหนวะ ชึบ ไหนผมไม่เห็น checkpoint แล้วเนี่ย เอ้ยผมลืมเก็บปะ นั่นไง ชัดเลย เฮ้ยอะไรมันเนี่ยมั่วซั่วไปหมดเลย ทีนี้งงเลย เขาขับกันยังไงวะเนี่ยรถคันนี้แม่งบังคับอย่างยากเลย เฮ้ย สวย <laughs> ชนใบพัด อุ้ย โอ้โอ้ ผมทำไงอ่ะ จบสิ้นชีวิต โอเค ชัดแล้ว ไป ออกดีกว่า เสียเวลาเวลา เออ โอเคครับ และนี่คือการฟาร์มโดยที่ไม่เก็บแตงโมนะครับ รอบนี้ ถ้ามันได้เงินน้อยผมก็คงต้องกลับไปฟาร์มแบบมีแตงโม แต่ก็ลองเทียบดูว่า มันจะต่างกันมากไหมครับ เราลองดูขายหมดก่อนแล้วกัน ถ้ามันต่างกันแบบเยอะก็ ก็คงจะต้องเปลี่ยนวิธีฟาร์ม เราต้องลองหลายๆแบบครับ เพราะเราไม่รู้ว่าแบบไหนคือวิธีที่ดีที่สุด ฉะนั้นเราต้องลองผิดลองถูก ชึบ สองหมื่นหก เราจะไม่มีเลขสี่หมื่นสองแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่มีแตงโม คือก่อนหน้านี้ที่เราได้เลขเยอะๆ เพราะว่าเพราะแตงโมนะ เพราะแตงโมมันราคามันสูง โอเค ประมาณแสนเก้าตีมกลม เพราะว่าผมมีเงินอยู่ในตัวหมื่นหนึ่ง ประมาณแสนเก้านะครับ ถ้าห่างจาก การที่มีแตงโมประมาณหกหมื่น ทุกคนก็ลองพิจารณาเอาครับว่า หกหมื่น หกหมื่นที่หายไป กับการ เสียเวลาน้อยลงไปครึ่งชั่วโมง มันคุ้มหรือเปล่า แต่สำหรับผม ผมคิดแล้วว่ามัน มันไม่คุ้ม ผมว่าไปทำแตงโมด้วยอ่ะ น่าจะคุ้มกว่า เพราะว่า หกหมื่นเลยนะ หกหมื่นอ่ะ แบบทั้งที่เราก็ขี่ผ่านแตงโมอยู่แล้วอ่ะ ผมว่านะ ไม่รู้ว่า ผมคิดผิดหรือเปล่า แต่แบบ มันใช้เวลาเพิ่มมาอีกแค่ครึ่งชั่วโมงเองอ่ะ มันก็แค่ยืนปลูกรอเก็บอะไรแบบเนี้ย มันเพิ่มมาอีกแค่ครึ่งชั่วโมงอ่ะ แต่เราแบบได้มาอีกหกหมื่นอ่ะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะคุ้มนะ ความคิดผมนะ คือผมไม่ได้เข้าประเทศมาประมาณ สองสาม วันนะครับ เพราะพอดีผมมีธุระนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้ามาเล่นเลย แล้วก็ระหว่างที่ผมหายไปนะครับ ผมก็ได้มา คิดขึ้นได้ว่า เอ๊ะ วันนี้เราจะเข้ามาเล่นซะหน่อยอะไรเงี้ย มาฟงมาฟาร์ม ก็ลืมคิดไปนะครับ ว่าเราเช่ารถเข้ามา รถมันก็จะต้องส่งคืน นั่นแหละครับ ประเด็นเลย แล้วพาวมันอยู่ ทะเลทรายอ่ะ โอ้โห แชท ผมทำอะไรลงไปวะเนี่ย แล้วผมออกตรงนี้ด้วยไง ก็คือแบบ เอ เอฟ เค ก็ไม่ได้ เอ เอฟ เค เลย รถก็ไม่ได้ใช้ คือสรุปแล้วเช่ามาได้ใช้วันเดียว โอเค ที่ผมบอกว่าคุ้มก็ จะตัดทิ้งไปนะครับ มันคงไม่คุ้มสำหรับคนที่มีธุระเยอะอย่างผม เท่าไหร่ ไหนต้องทำงงทำงาน โอ้ไหนต้องทำนั่นทำนี่ ใช้ไม่คุ้มเท่าไหร่เลยนะครับ รอบนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเช่าใหม่ ดีไหม เรามีอยู่เจ็ดแสนแล้วอ่ะ แปดแสนเก้า เก้าแสน แปดเก้า เก้าแสนละ เรามีอยู่เก้าแสนกว่าแล้วอ่ะ คือมันขาดอีกแค่สี่แสนเองอ่ะ เราใช้รถร้อยห้าสิบโลฟาร์มก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร เรามีรถร้อยห้าสิบโลของเราอยู่ แค่สี่รอบเอง ชิวๆ แชท ผมฟาร์มได้ ไม่ต้องเช่าแล้ว รอบนี้ผมไม่เช่าจริงละ พูดจริงๆเลย แต่ตอนนี้ผมขอวิ่งไปพาวก่อนแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมวิ่งด้วย ไปไปไปส่งผมพาวหน่อยได้ไหมครับ แต่คนที่ขี่ผ่านผมไปใจร้ายมากนะครับ ไม่เห็นใจกันเลยอ่ะ <laughs> วิ่งโคตรไกลอ่ะ ขอบคุณมากครับพี่ชาย ผมถ้าไม่ได้พี่ชายวันนี้ผมแย่ ผมยังน่าจะต้องวิ่งอีกประมาณ อ่า ชิบหายละ รอบนี้ได้ชัวร์ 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 ชึบ มา โอเค <coughs> ขอบคุณมากๆนะครับ พี่ชายคนเมื่อกี้ใคร ถ้าผ่านมาเห็นคลิปนี้ ขอบคุณด้วยนะครับ ผมไม่ได้พี่ชายผมแย่เลย ผมวิ่งมาโคตรไกลอะจากเมืองบนอะ ดีนะพี่เขาใจดี วันนี้ผมก็ต้องเริ่มปลูกใหม่หมดเลยดิ เพราะไอ้ที่ทำทุกอย่างมันอยู่หลังรถนั้นหมดเลยอะ โห แย่จัดแบบนี้ ผมพลาด ไม่เป็นไรครับ ไป ท้อมีไหมให้ลิงถือ เราไม่ใช่ลูกครับ อย่าท้อ ผมขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห น่าจะใช้เวลาหลายวันเลยครับ โอเค ไปฟาร์มแล้วกัน ขออนุญาตบิด